ฮอลแลนด์นะครับ คันนี้ TC 48R นะครับ TC 48R คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ เป็นตัวสุดท้ายนะครับ เป็นตัวสุดท้ายเลยนะครับใครมองหารถรุ่นนี้อยู่นะครับ นำเสนออยู่ที่ 270,000 บาทนะครับ 270,000 บาทนะครับ ได้รถ48 แรงนะครับ พร้อมผานไถหลัง CMT นะครับ ในราคาที่ถือว่าถูกใช้ได้เลยนะครับ ถ้าเทียบกับ ยี่ห้ออื่นนะครับ ถ้าเทียบกับ คูโบต้า 50 แรงก็คนละราคาเลยนะครับ ซื้อรุ่นนี้ได้ 2 คันเลยนะครับถ้าเทียบกับยันมายันมาก็ยังแพงกว่านะครับ ใครมองหาอยู่นะครับพานหลังสวยเลยนะครับ เป็นยี่ห้อ CMT 6 จานนะครับ ใบยังเต็มอยู่นะ CMT 6 จานใบยังเต็มอยู่นะครับ ก็ยางหลังดอกเหลืออยู่ประมาณ 70% นะครับ ไม่ได้สูงมากนะ ยางหน้าเหลือประมาณไม่เยอะเลยนะครับ <laughs> ยางหน้าตีว่าน้อยก็แล้วกันครับยางหน้าตีว่าดอกเหลือน้อยนะครับ สีเดิมนะครับ สีเดิมบังโคลนก็ยังตรงอยู่นะครับ เบาะก็ไม่ขาดนะครับ เบาะก็ยังไม่ขาดนะครับ เครื่องดี เครื่องดีเกียร์ดีหางยกค้างได้ เครื่องดีเกียร์ดีหางยกค้างได้นะครับ สภาพนะครับตีไว้ประมาณ 70%นะครับไม่ได้สวยจัดนะ ใครที่ซื้อรถนางเอก ใครที่ซื้อรถสวยๆคันนี้หลบไป <laughs> แต่ใครที่ซื้อรถแล้วดูว่าคุ้มค่าเงินมองว่าถูกนะครับ แล้วก็ชอบในแบรนด์สีน้ำเงินนะครับ ชอบในแบรนด์สีน้ำเงิน คันนี้ถือว่าราคาจับต้องได้นะครับ พอราคาพอๆกับคูโบต้า 36 แรงนะ 270,000 บาทคูโบต้า 36 แรง ถ้าเป็นตัว SP ก็ราคาประมาณนี้นะครับ ใครมองหาอยู่ โทรด่วน <laughs> เครื่องดีน้ำไม่ดันนะครับ เครื่องดีน้ำไม่ดันเสียงเพราะนะครับ ชิ้นส่วนก็ถือว่าโอเคครับได้นะครับ 270,000 บาทนะครับ 270,000 บาทนะครับ โทรหาเซลวันได้เลยนะครับ 094 706 4430 094 706 4430 นะครับ แต่แจ้งลูกค้าแจ้ง FC หน่อยนะครับ TCR เซลอ้วนขายแบบตามสภาพนะ เซลอ้วนอาจจะเก็บงานให้นิดหน่อยนะครับ อาจจะ เก็บสีใบมีดให้นิดนึง แต่ว่าก็อยาก บอก FC ว่าขายตามสภาพนะครับ ไม่ได้เก็บงานให้เยอะนะครับ กลัวเก็บงานให้เยอะแล้วราคามันพุ่งขึ้นมานะครับ ราคามันจะแรงกว่านี้นิดนึงนะครับ ก็ แต่ว่าอยากขายตามสภาพนะครับ ซื้อมาแล้วอยากขายอย่างนี้เลยนะครับเล่มชุดโอนครบนะครับ เล่มชุดโอนครบนะครับ ไฟท้ายเป็นรุ่น สองก้อนแล้วเป็นบังโคลนใหญ่แล้วนะครับ เป็นบังโคลนใหญ่แล้ว เท่าไหร่นะราคาบอกเมื่อกี้ 270,000 บาทนะครับอ่ะสนใจก็โทรหานะครับ อยากได้ก็โทรหานะครับ ไม่ใช่นางเอกแต่เอาไปใช้งานได้นะครับอ่ะลูกค้าบอกขอฟังเสียงเครื่องหน่อย อ่ะได้เลยนะครับ ลูกค้าขอผมตอนไหนไม่รู้ <laughs> พูดเองเออเองเออต้องเหยียบคลัตช์ด้วยอ่ะเดี๋ยววางกล้องก่อนนะ นี่เสียงเพราะเลย ติดแล้วติดแล้ว เสียงนิ่มไหม <laughs> เสียงนิ่มไหมครับแทบจะไม่ได้ยินเสียงเครื่องเลยนะครับ เสียงนิ่มเลยติดแล้วนะ ควันไม่ขาวนะลูกค้า เดี๋ยวเหยียบคันเร่งให้ดู เหยียบคันเร่งให้ดู ครับรอบเครื่องมาดีเลยนะครับ ห่างยกค้างได้ขึ้นลงปกติยังเร็วปกตินะ ประมาณนี้ PTO ก็ทำงานปกตินะครับ ทุกอย่างทำงานปกตินะครับเดี๋ยวลอง PTO ให้ดู หมุนยังหมุนยัง ยังไม่หมุน ตกลงปกติไม่ปกติเนี่ย <laughs> ทำงานยังทำงานยัง นี่นะครับ ทำงานปกตินะหมุนปกติ สั่งงานปกตินะ PTO ทำงานนะครับ โอเคนะ ทุกอย่างปกตินะครับใครสนใจก็ 270,000 บาทนะครับ 270,000 บาทโทรหาเซลวันได้นะครับ 094-706-4430 นะครับหรืออยากได้ คันอื่นนะครับมีนิวฮอลแลนด์ที่ 3.40 นะครับมียันมา มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับโทรหาเซลวันได้เลยนะครับโทรหาเซลวันได้เลย 094-706-4430 นะครับ ขอบคุณครับ